โอเคครับ กลับมาต่อกันเลยนะ ผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว มัวแต่ติดโปรเจกต์วาดรูปอยู่เนาะ เหมือนว่าจะมีอัปเดตมาเล็กน้อยด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้สำคัญมาก ระหว่าง part ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ไปทำอะไรมาใช่ไหม เราแค่เปิด map เนาะ แล้วผมก็ไปฟาร์มของเพิ่มมา ตอนนี้ผมมี snipe 4กระบอกแล้วนะ แล้วผมก็สร้าง railgun ไว้ 4 นัดเลย มันโกงดี แต่ถ้ามันโกงไปเนี่ยผมจะเอาเบอร์ 3 ออกเนาะที่มี 2 นัด แล้วเราใช้แค่ 2 นัดพอนะ แล้วเดี๋ยวสร้างปืนอื่นมาลองกัน ลองธาตุอื่น เก็บไว้ก่อนนะอ๋อแล้วก็ผมได้ปืนที่ 4 มาด้วย ผมไป research เล็กน้อยมา เป็นปืนเสกพื้นกับปืน teleport ปืนเสกพื้นเนี่ยผมใส่อัปเกรดเป็น AOE ไว้นะ แบบเวลาเรายิงใช่ไหม เดี๋ยวดูพื้นโล่งๆนะ แทนที่มันจะสร้างพื้นแค่จุดเดียวอ่ะ มันสร้างพื้นรอบๆมาเป็น 10 10 จุดเลย เพิ่มพื้นที่ให้เราเนาะ แล้วพอเราคลิกขวาปุ๊บ เราก็ warp ไปตรงนั้นได้เลย ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะ อุ๊ยล่วง เนี่ยมันล่วง map ได้ด้วยนะ ผมเพิ่งจะรู้เหมือนกัน เฮ้ เราไปสำรวจต่อนะ เราต้องไปหาคุณย่าอะไรสักอย่างใช่ไหมไอ้ research ธรรมดานี่ผมเอามาหมดแล้วนะ Fear Bullet กระสุนติดโรค กระสุนออเดอร์ อะไรพวกนี้ผมเอามาหมดเลย แล้วก็สร้างไว้ข้างล่างแถวๆเนี้ย teleport มันอยู่ตรงนี้นี่ผมได้มาเรียบร้อยแล้ว teleport อ๋อแล้วก็เอ railgun กระบอกที่ 2 ของเราเนี่ยผมไปอัปเกรด research ไอ้ Freezing Bullet มาเรียบร้อยแล้วนะที่ผมว่า แล้วผมก็ซื้อไอ้นี่มาด้วยไอ้ตัวอัปเกรด AOE แล้วก็ยิงให้เป็นทางน้ำ อันนี้ผมใช้เป็น railgun เหมือนเดิม แต่ว่ามีข้อแตกต่างคือ ผมซื้อไอ้ Ice Drill มา มันบอกว่าเวลาเราทำลายของที่มันถูกแช่แข็งเนี่ยมันจะเพิ่ม damage มากขึ้น แต่ว่าผมยิงน้ำแข็งไปก่อนนะ แล้วผมยิง railgun ใส่ปุ๊บ มันจะระเบิดออกมาเป็น damage ที่แรงมากเลย แล้วก็ combo กับ Kinetic Transfer ด้วยนะ อันนี้มันเป็นแบบว่า เปลี่ยนให้ damage ทั้งหมดของเราอะถ้าเรายิงใส่มอนธรรมดา มันจะไม่แรงนะ แต่ว่าจะยิงแบบเป็น damage kinetic เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีอัปเกรดอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องซื้อต่อจาก Ice Drill ก็คือ Shattering Force คือถ้าเราแช่มอนแล้วทำลายน้ำแข็งด้วย damage kinetic จะแรงขึ้นไปกว่าเดิมอีก ขวามือมีคนทำปืน ผมรู้สึกว่าอัปเดตเนี่ยเขาจะอัปเดตเกี่ยวกับปืนด้วยนะ มาดูซิ นี่ไง มันมีโชว์บอกว่าปืนเนี่ยทั้งหมดมีอะไรเราขาดอะไรไปบ้าง แต่ว่าตอนนี้ snipe เราสามารถมีอีก 2 ขั้นใช่ไหม น่าจะต้องหาจาก map ต่อๆไปแหละ คุณย่าอะไรที่ทำยาของเราอยู่ตรงนี้ เราไปดูกันนะ ขวาล่าง ดูนะ เนี่ย ผมยิงน้ำแข็งไปก่อนนะ แล้วก็ railgun ปุ้ม นัดละ 1,000 เลย แรงมากเลย มันโกงเกินไง ผมอาจจะเอาปืนที่ 3 ออกนะ ถ้ามันโกงเกิน เพราะเรายิงได้รัวๆเลย railgun เนี่ย อาจจะไปใช้ปืนกลหรืออย่างอื่นแทนนะ เอาเป็นแบบธาตุอื่น ลองเล่นดูเนาะ สายฟ้ามันจะได้ไม่จำเจเกินไป ลองของแปลกๆบ้าง ไปหาคุณย่ากันเฮ้ยบาส ยังไม่ได้คุยเลยคนนี้ โอวาลินล่วงกลายเป็นเศษซากไปซะแล้ว เพลงก็มันเหลือเกินนะ อีเหล่ามากัสเนี่ยมอบผู้คนของฉันเนี่ย พรแห่งชีวิต แล้วก็น้ำที่ไร้จุดสิ้นสุด My people ก็คือจอมเวทกับคนที่เป็นบาสนี่คนละเผ่ากันเหรอ แต่เหล่าจอมเวทเนี่ยต้องการมีชีวิตอยู่อย่างอมตะ เขาก็เลยเอาพิษมาใส่บ่อน้ำเหล่านี้ บางทีอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะหรือบางทีอาจจะจงใจก็ได้ ส่วนสิ่งที่มีเหลืออยู่ก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่เหล่า monster ซะแล้ว แต่ว่าโอจอชเนี่ยก็ทำ moonshine ได้อร่อยมากเลยนะก็แค่ไปอยู่ห่างๆน้ำไว้แล้วกันนะอย่าไปอยู่ในน้ำเฮ้ย หมดแล้วเนาะคุยแค่นี้เหรอ ไหนดูซิมีอะไรให้สแกนบ้าง เนี่ยมันโกงไม่เร็วกันเนี่ยผมยิงทีเดียวตุ้มร่วงเลยขนาดไม่ได้แช่แข็งมันนะเมื่อกี้ มันแช่ประตูได้ไหมนะลองดูซิ โอ้ย แช่ เอาผิดตัว ยิงสิ ยิงแล้วก็ยิงอุ้ยไม่ตาย เร็วกันทีเดียวไม่ตายละ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยจะร่วงแล้ว โอ้ย ผมมองไม่เห็นไงนึกว่ามันมีพื้นมันเป็นเหวเฮ้ยลูกตา แย่ละ พื้นไปก่อน โอ้ยเติมเลือดก่อนนะ เลือดเลือดเลือด ยามาเห็นไหมใช้ได้ดีมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบโดนแย่แล้วแย่แล้วพื้น มันหายนะถ้าเราทิ้งไว้นานๆอ่ะ โอ้ มา เก็บก่อนนะเพิ่มเวลา เรายิงจากตรงนี้ไปก่อนนะรอเลือดมันเพิ่ม โอเค กลับบ้าน เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะไว้ใช้ตอนฉุกเฉินเนี่ย แต่มันไม่ถาวรแค่นั้นเอง เอาผิดปืน มา โอ้ยขยันมาจังเลยเนี่ย อ๋อแปลว่าไอตัว Chaos พวกนี้มันแช่ไม่ได้เหรอ แช่ไม่ติดนะเมื่อกี้ โอ้เรียบร้อยมา คุณย่าอยู่ไหนเอ่ย มาคุณย่ามีอะไรให้เราซื้อไหม สแกนได้เนาะ เอา เติมพื้นก่อนนะ ฮัลโหล ว่าไงเอ่ย มีอะไร อ้าว ไม่มีอะไรให้คุยเหรอ กำลังมองหา potion หรือเปล่า นี่คือเป็น research เลยเนาะ ไม่ได้มีของ research มาสู้ด้วยสิ เป็น gunslinger งั้นเหรอ อยู่กับฮิลด้างั้นเหรอ เป็นคนพวกนั้นงั้นเหรอ คุณย่ามีหนวดด้วยนะ warming potion เพิ่มอุณหภูมิของเราได้ มี map น้ำแข็งหรือเปล่านะ medium healing potion ค่อยไปหาของมาเนาะ Mug of Tea Small Chaos Absorber ทำอะไรได้เอ่ย ช่วยอยู่เป็นเพื่อนย่าหน่อยได้ไหมอ่ะ อย่าเพิ่งรีบไป ไม่ได้หรอก เรามีเวลาจำกัดนะ อันนี้สามารถใช้เพิ่มเวลาที่เราเก็บจาก Chaos ได้งั้นเหรอ เราเพิ่งได้มาพอดีเลยนะ ไอ้ลูกตา เอามาเลยนะ และอันนี้ล่ะ Chaos Tendril ยังหาไม่ได้เลยนะ น่าจะต้องมาจากตัวที่ใหญ่กว่าหอยทาก อันนี้ก็เหมือนกันนะ เพิ่มเวลาเยอะขึ้น งั้นเดี๋ยวเราไปหาของมา research ยาก่อนนะ เป็นพวกผักธรรมดาใช่ไหม โอเค คุณย่า ขอสแกนบ้านหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปล่าบอสกันด้วยเนาะ ไหนดูซิ บอสอะไรเอ่ย กบตัวใหญ่ สแกนมาก่อน ใจเย็นนะ ดูนะ ยิงน้ำแข็ง ตุ่ม แล้วก็เร็วกัน โอ้ ไม่โดน เกาะมันหนาเกิน เฮ้ย พิษเยอะไปเปล่า ใจเย็นนะ เอาตัวเล็กก่อน เร็วเร็วเร็ว มันโยนพิษใส่เราไม่หยุดเลย เอามา อีกรอบมา โผล่มา พื้นมันบังไง เรายิงยาก ถอยมาก่อนนะ การตัวเล็กก่อน เฮ้ย หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาหาคุณย่ารอบหน้าแล้วกันนะ น้ำแข็ง ปืน ตูมเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ช่างมันแล้วกันนะ ค่อยมา research กับคุณย่าใหม่ เรามี portal ข้างบนใช่ไหม portal ใหม่นะ ไปลองดูซิ นี่เนาะ portal อันนี้ อาคาน่าพอไหมนะ ใช้แค่50ไป โอ้ มาโผล่ที่ไหนกันนะ นี้ไม่ได้อ่านสักทีเลยนะไอ้พวกหนังสือเนี่ย เนื้อเรื่องเนาะ Infinite Well น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของ Area นั่นแหละ ไป เปิดประตู อ๋อ นี่เรามาโผล่ใกล้บ้านเลยเนาะ แล้วเราออกประตูนี้ไม่ได้เหรอ เนี่ยแบบออกปุ๊บไปโผล่ที่นู่นเลย ได้ไหม เดี๋ยวลองนะ แต่ข้อเสียคือกระสุน warp เนี่ยมันแพงมากเลยนะ ผมใช้บ่อยไม่ได้ไง มันใช้ Chaos Eye เราต้องไปฆ่าไอ้ลูกตามา ไม่งั้นมันจะ warp ไม่ได้ ใช้เปลือง ไหนลองดูซิถ้าเราออกประตูนี้จะไปโผล่ที่ map นั้นเลยไหม ใช่จริงด้วยแปลว่าผมไม่ต้องไปเดินมาใหม่แล้วใช่ไหม คุณย่าอยู่ซ้ายบนเนาะ ของค้าประพอไหม ตอนผมฟาร์มผมก็เสียเวลาเดินแบบผ่านประตูหลักตั้งนาน ดูงี้เข้าประตูนี้มาก็จบแล้ว คุณย่า research อะไรได้บ้าง นี่เนาะ ยา medium อันนี้ผมต้องไปหามาก่อนอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน โคบาร่าฟลุต ยังไม่เห็นนะอันนี้ ยาเพิ่มอุณหภูมิของเรา แล้วก็ยานี้ เพิ่มอะไรอะเพิ่ม speed เหรอ ส่วนพวกนี้น่าจะมาจาก map อื่นหรือเปล่านะ ค่อยว่ากันเนาะ เฮ้ยบอสใหม่ ตัวอะไรกันนะ หนวดมาเริ่มมาเชียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะแช่ ตุ้มตาย แม่สงสัยผมต้องเลิกใช้ปืนนั้นซะละ ปืนมันโกงเกินผมว่า มาเฮ้ยตัวอะไรอะเต็มเลยกบ เนี่ยผมต้องหาพวก shotgun กับปืนกลมาแล้ว ปืนของเรามันเก่งกับพวกมอนแบบตัวเดียวแต่สู้แบบมอนเป็นตัวหมู่อย่างเงี้ยสู้ไม่ไหว มันจะยิงไม่ทันเนาะ เดี๋ยวผมถอด railgun อันนี้ออกแล้วไปหาปืนกลมานะไม่ก็ shotgun โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสิพี่ แต่จริงๆมันก็สู้ได้แหละเพราะผมอัปเกรดเป็นทางน้ำไว้เนาะ เราก็แค่สร้างทางน้ำแล้วก็ช็อตมันไปเรื่อยๆ ก็น่าจะได้แล้ว ยิงใส่น้ำซะจะได้ช็อตมัน เร็ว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  ส่วนตัวนี้แช่ตะไนแล้วก็อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อย เกียร์2อัน กลับบ้านนะ นี่เนาะเราได้ยาฮิลขนาดใหญ่มาเป็นฮิล500อันนี้เพิ่มระยะวิ่งเนาะ อันนี้มันคล้ายๆแบบไอตัวเพิ่มเวลาแบบกดใช้ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ได้เพิ่มถาวรเนาะ แต่แพงอยู่นะ ถ้าผมถอด railgun ออกเราเอาเป็นปืนสาย sup ดีกว่าไหม Charming Bullet อย่างเงี้ยน่าสนไหมแล้วเราก็ใช้กับ shotgun ไม่ก็ปืนกล ถ้าเราเจอฝูงมอนแล้วก็ยิงใส่รัวๆเลยได้กองทัพมาช่วยเรา น่าสนเนาะCharming Bullet และอีกช่องหนึ่งล่ะเอาเป็นอะไรดี ถ้าผมซื้อ Charming Bullet มาผมควรจะซื้อ Healing Bullet มาด้วยไหมเอาไว้ heal มอนที่เราแบบ tame มาได้น่าสนนะมาลองดูกันเนาะ เราสร้างเป็นปืนกลมานะ Submachine Gun ใช่ไหม มา แล้วผมก็ใส่ไว้ช่องที่3แทนนะ ส่วน railgun คู่ของเราเนี่ยผมจะเอาสำรองไว้ตรงนี้นะเผื่อต้องใช้ผมก็ย้ายมาไว้ที่เดิม นี่เนาะ Healing Bullet แต่เป็นเลเวล3เองนะแต่ว่าไม่น่าเป็นอะไรหรอกมั้งเราใช้กับเพื่อนของเราใช่ไหม ถ้าจะอัปเกรดต้องใช้ Fail Vitae เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาด้วยนะ Charm Booster Powder คือเพิ่มเลเวลให้มอนที่เรา tame ได้เนาะ แล้วก็อัปเกรดกระสุน Healing เป็นเลเวล 8 เนาะ โอเค น่าจะทำได้แค่นี้แหละตอนนี้ อ่ะ อันนี้เราเอาเป็นกระสุน Healing นะ ใช้2 Vitae ใช่ไหม เอามาให้เต็มเลยนะ 750 นัด แล้วก็มี powder อะไรใช้ได้เหมาะๆบ้างไหมนะ powder เพิ่มเลเวลเอามาเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น powder เพิ่ม healing เอามาด้วยเหมือนกันนะ ส่วน Charm Bullet อยู่ไหนเอ่ย Charm Bullet นี่เนาะ Charming Bullet Level 2 เอามาเลย ผมว่าผมใส่ powder ผิดอันนะ ผมใส่ powder ของ Charming ลงไปใน Healing Bullet เฉยเลย เดี๋ยวสงสัยต้องเปลี่ยนก่อนนะ ส่วน Healing Bullet ผมจะใช้เป็น AOE ไปนะ Heal แบบ AOE แล้วก็เดี๋ยวเอา ยิงทะลุมอนไปนะ มันจะได้ไม่ heal มอน เอาใส่ผิดช่องอีก ไป โอเค เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยว ซื้อกระสุนเพิ่มใช่ไหม โอเค เรียบร้อย เราไปล่าบอสกันนะ นี่มันเลเวล 7 ใช่ไหม Charm อ๋อ เราต้องยิงจนกว่ามันจะเต็มหลอดเหรอ โอ้ เปลืองเหมือนกันนะ นี่ไง charm เรียบร้อยแล้ว ลูบหัวได้ด้วย เขาตามเรามาแล้วเนาะ มี healer มาให้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปหาบอสกันนะ นี่ตัวใหม่เหรอ charm ได้ไหมนะ โอ้ charm น่าจะได้นะ เร็วๆๆๆลองดูสิ charm ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เราน่าจะตายก่อนนะ ก่อนจะได้ charm มันเนี่ย ฮิวเลือด เฮ้ย เขาพูดภาษาอะไรด้วยก็ไม่รู้อะ เร็วๆเร็วๆอ๋อ ได้แล้วนี่ แต่ว่าเราไม่รู้ภาษาเขานะ แต่เขาเป็นบอสนะสิ แล้วเราจะสู้กับใครทีนี้ ถ้าเรา charm บอสปุ๊บ มันจะ drop ไอเกียร์ให้เราเลย ได้ทั้งบอส ได้ทั้งเกียร์ ว่าคุ้มอยู่นะ ปืนเนี้ย ถึงมันจะแพงไปหน่อยก็เถอะ ไป ไหนลองให้เขาตี Chaos ดูสิ จะแรงไหมนะ แรงไหม เร็วๆ ตีเร็ว โอ้200ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวฮิวเขาก่อนนะ แต่มันฮิวช้าไปหน่อยนะ ไปทำลาย โอ้มันเป็น ผมว่าเราต้องวาร์ปไปนะน่าจะเดินไปไม่ได้ เดี๋ยวเราสร้างพื้นมาเผื่อบอสด้วยนะ ก็จะได้มาได้ ไป Chaos เฮ้ยนี่ไง tendril ใช่ไหม สแกนมาก่อนนะ สแกนไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร สู้ไปเร็ว ฮิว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 บอส อย่าตายล่ะสู้เข้าไป เราให้บอสจัดการแล้วกันนะ เก่งมาก เนี่ยแบบนี้เราไม่ต้องสู้เองแล้วเขาจัดการให้เราเรียบร้อยเลย สงสัยจะไม่ใช่บอสตัวนี้ไม่มี drop tendril มาให้เรา ไม่เป็นไรนะได้เกียร์มาครบแล้ว แต่เดี๋ยวพอเรากลับบ้านไอ้บอสตัวนี้มันก็จะหายไปแล้วนะสิน่าเสียดายจังลาก่อนนะ ชื่ออะไรไม่รู้บ๊ายบาย ไปละ นี่มันเป็นประตูใหม่นะ มาโผล่ไหนเอ่ย เรามาโผล่ทางขวา ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ เป็นเนื้อเรื่องเพิ่มมา Warlock Tome ใครอะ อะไรอะ บอกให้ไปห่างๆซะ ช่วยได้ไหม นาย นี่เป็นคนแรกที่ฉันพบหน้าเลยนะใน50พันเป็นพันพันปีเลยนะตั้งแต่กาลเวลามันเริ่มขึ้นมาเนี่ย นายไม่รู้หรอกนะว่ามันรู้สึกยังไงที่จะต้องอยู่นอกกาลเวลาน่ะได้ยินแต่เสียงกระซิบของความคิดของตัวเองคอยเตือนตัวเอง ว่าไม่ควรหันหลังให้กับไอ้เจ้าแม่มดบางคนน่ะ โปรดช่วยฉันออกไปที่ เขาบอกว่าพ่อเขารวยมากเลยนะ จะมอบให้ทุกอย่างเลยชอบกระดูกไหมล่ะ เอากระดูกมาให้ได้นะหรือว่าขี้เถ้าล่ะ ดินล่ะ พวกเศษผงดินต่างๆล่ะ เงินซื้อได้ทั้งหมดนั่นแหละ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะ ก็เลยโดนแบบไอ้แม่มดบางคนจับมาแช่ไว้ใช่ไหม ไม่รู้นะ ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเหมือนกัน บ๊ายบาย เฮ้ยบอสใหม่มาลองดูสิ เลเวล10เลยนะ เป็นหนวดถือปืนกลอย่าเพิ่งยิงล่ะใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเขาโยนระเบิดใส่เราด้วย โอ้โหโยนซะเป็นพิษวงกว้างเลย Fel Grenadier เรา ไหนลอง charm ดูสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นสิ โอ้ charm ไม่ได้ด้วยนะ แช่แข็งก็ไม่ได้เฮ้ยแย่แล้ว ต้องสู้ด้วยปืนไฟฟ้าแล้ว เฮ้ยเลือดจะพอไหมเนี่ยมาเร็วมาเร็ว เพลงไปไหนแล้วล่ะเพลงหมดแล้วเหรอ เออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว หิวเลือดก่อนนะ ขอหลบก่อน ต้องใช้ ไรต้องใช้ railgun ของเราแทนละไม่งั้นน่าจะยิงไม่เข้า โอ้ยไอ้ Chaos ก็มากวนอีก หลบไปก่อนเร็ว เอ้ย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  โอ้ยยิงมาเป็นโทโฮเลย ไอ้เนี่ยปืนแช่น้ำแข็งของเราเนี่ยถ้าผมยิงธรรมดามันยิงไม่เข้านะ เพราะว่า damage มันเป็น damage แบบ kinetic เนี่ยไม่เข้าเลยมันผลักมอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราแช่มอนไม่ได้อะปืนนี้จะไร้ประโยชน์ทันทีแปลว่าเรามี railgun แค่อันนี้ เนี่ยถ้าไม่มีสำรองก็ลำบากเลยนะ railgun ของเรา2นัด ไปเดี๋ยวไปเก็บบอสอีกตัวนะแล้วเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวผมอัพกระสุนน้ำแข็งก่อนนะไม่งั้นปืนน้ำแข็งผมไร้ประโยชน์ทันทีเลย1อันChaos Egg กับ Toxic Ice น่าจะหาได้นะเดี๋ยวลองดูก่อน มากระสุน Freezing Level 13 น่าจะได้แค่นี้นะเพราะเราไม่มี Tendril แต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจะแช่บอสได้แล้วจนกว่าจะเปิด map ใหม่เนาะ เอมาโอไรออนใช่ไหมเราได้เพื่อนเทมมา1คนนะมาลองสู้ดูนะ เอาไอ้ Guardian ไปก่อนนะจัดการ เฮ้ ไปเข้า โอไรออนอย่าเพิ่งฆ่านะขอสแกนก่อนใจเย็นสิ เอา สู้ไปก่อนนะยื้อไว้ จะหนีไปไหนล่ะ โอ้เขายิงรัวมาเลยนะเพื่อนเราตายแล้ว น่าเสียดายมีหลุมศพด้วยอ่ะ มาโอไรออน น่าจะไม่ยากนะ ไอ้โคมไฟคืออะไรกันนะมันทำลายได้ด้วยนะ จะเป็นที่ฮิวหรือเปล่านะของบอส โอ้ยเอ้ยเอ้ย เลือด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  ยา โอ้เขาเน้นใช้พิษใช่ไหม เราแช่ได้ไหมเฮ้ยใจเย็นใจเย็น แช่ตุ้ม โอ้ย โอ้ยโอ้ยเลือด หลบก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องสลับปืนชามออกก่อนแล้วเราไปใช้เป็น railgun ไม่งั้นไม่น่าจะรอด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ warp เร็วกันมาโอเค warp กลับ ตุ่มหนึ่งตุ่มสอง ตุ่มสามมาเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเกือบโดน น้ำแข็ง ตุ่ม ใกล้ตายแล้วนะ เร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบ่อพิษ เรียบร้อย โอ้ ยาหมดพอดีเลย มาจัดการเรียบร้อยเนาะโอไรออน เอาเกียร์มา เปิด map ใหม่ใช่ไหม โอ้เหลือแต่ยาเล็กขวดเดียวแล้ว โซเทเทอร์ใช้ซะ ในนี้มีอะไรให้สแกนไหมไปดูก่อนนะ วาร์ป น่าจะเป็นของตกแต่งธรรมดาแหละนะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหมค่อยไปอ่านนะ หรือถ้าใครสนใจก็กดหยุดไว้ก็ได้ น่าจะมีเท่านี้แหละ เพื่อนเราตายแล้วกลายเป็นหลุมศพไปเลยน่าเสียดายจังเลยนะไปกลับบ้านโซเทเทอร์ แล้วก็เอาเกียร์ไปใส่เปิด map ใหม่ นี่ Frozen Waste ค่อยมาลองดูกันเนาะ ย้อนเวลา นี่ไงจัดการโอไรออนแล้วก็เอาเกียร์มาคืนเรียบร้อย โอเคงั้นก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะเราจัดการบอสใหญ่ไปนะรอบนี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับ